ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยครั้งที่สอง ข้าพเจ้า นายธนชาติเลิกหลาย ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยทราย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายธนชาติเลิกหลาย เกิดเมื่อวันที่ สาม กันยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบัน อายุ ยี่สิบหก ปี ภูมิลำเนา อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนเทพผดุงศิษย์ศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนคลองขลุงราษฎร์รังสรรค์ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนคลองขลุงราษฎร์รังสรรค์ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยทราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขที่ตำแหน่ง แปดแปดสามสาม งานด้านการปฏิบัติการสอน หนึ่ง ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สอง ปฏิบัติการสอนรายวิชาพื้นฐานทั่วไป เช่น สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ ศิลปะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สาม ปฏิบัติการสอนกิจกรรมลูกเสือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สี่ ปฏิบัติการสอนกิจกรรมชุมนุม งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สอง เจ้าหน้าที่พัสดุ สาม ครูเวรประจำวันอังคารและวันพุธ สี่ ดูแลกิจกรรมสภานักเรียน ห้า งานแผนการปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน หก ปฏิบัติงานอื่นๆตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการประเมินผลการปฏิบัติตน ข้อที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบรวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบวินัยของข้าราชการ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมที่ยึดถือคือสังคหวัตถุสี่ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของข้าราชการครู ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี อีกทั้งยังได้ส่งเสริมผู้เรียนและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางศาสนา สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพครู โดยผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี และพัฒนาตนเองด้วยการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง การอบรมและพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง กล่าวคือ สามห่วงสองเงื่อนไข ห่วงที่หนึ่งความพอประมาณ หมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ห่วงที่สองความมีเหตุผล คือการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพึงพอใจนั้นๆ จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ สอง เงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ ประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน เงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขคุณธรรม หมายถึงจะต้องเสริมสร้างประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต และข้าพเจ้านำความรู้เศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีจิตวิญญาณความเป็นครู กล่าวคือข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถและเต็มเวลา ให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียน ใส่ใจดูแลอย่างสม่ำเสมอ เสียสละเวลาตนเองเพื่อนักเรียนและองค์กร เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำแผนการสอนไว้ล่วงหน้า จัดทำสื่อจัดทำกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงและพัฒนาการสอนและตระหนักในหน้าที่ของครู หน้าที่ของงานสอน งานครู และงานวิชาการต่างๆ รวมถึงปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและต่อสังคม หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียในวิชาชีพ รู้จักบทบาทของตนเองในฐานะครูที่ดี พยายามศึกษาหาความรู้เพื่อเพิ่มจากแหล่งต่างๆ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ยอมรับฟังความเห็นของเพื่อนร่วมงาน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้อที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการออกแบบการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐาน การเรียนรู้และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือ Active Learning และวิจัยการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน และพัฒนาการสอนอย่างสม่ำเสมอ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล เพื่อศึกษาปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในชั้นเรียน มีการจัดอบรมโฮมรูม และมีการจัดทำโครงงานคุณธรรมในชั้นเรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยข้าพเจ้าได้รับการอบรม วิชาการและการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตนเอง เช่น ข้าพเจ้าได้จัดทำนวัตกรรมการสอน ชื่อนวัตกรรม ชุดการเรียนรู้ รายวิชาคณิตศาสตร์ โดยโปรแกรม โอ บี เอส เรื่องพื้นฐานเศษส่วน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และได้นำเสนอในระดับเขตพื้นที่การศึกษา สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเล็งเห็นความสำคัญและเต็มใจให้ความร่วมมือกับคณะครูในทุกๆกิจกรรม และปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษาร่วมกับคณะครูทุกๆกิจกรรม ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย มีความกระตือรือร้นปฏิบัติตน สนับสนุนงานทุกๆฝ่าย หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ศึกษาและใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน รายวิชาคณิตศาสตร์และรายวิชาอื่นๆ เช่น ใช้คอมพิวเตอร์ในการช่วยสอน และใช้โปรแกรม โอ บี เอส ในการจัดทำนวัตกรรมการสอน เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสาร รับส่งงาน เช่น ส่งงานผ่าน เฟซบุ๊ก ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเป็นต้น และข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมและพัฒนาการศึกษาด้วยระบบออนไลน์ ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขอน้อมรับและจะนำไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นต่อไป